สวัสดีครับคุณครูนักเรียนและก็ผู้ปกครองทุกท่านนะครับวันนี้เราจะมาศึกษาเราจะมาเรียนคณิตศาสตร์เล่มที่2ในระดับประถม2นะครับหน้าที่2ที่3เฉลยพร้อมคำอธิบายในหัวข้อ 6.1 ความหมายของการหารนะครับเป็น ส่วนที่1นะครับเชิญติดตามรับชมรับฟังกันได้เลยนะครับมีประโยชน์มากๆครับ
สวัสดีครับนักเรียนทุกคนนะครับ วันนี้เราก็มาเริ่มที่ 6.1 ความหมาย ของการหารนะครับ ความหมายของการหารนะครับ เติมตัวเลขแสดงจำนวนและเขียนประโยคสัญลักษณ์ของการหารนะครับ ในข้อที่1นะครับ ฝรั่ง30ผล แบ่งใส่ถุง ถุงละกี่ผลครับ1 2 3 4 5 6 แบ่งใส่ถุงถุงละ6ผลนะครับ เราก็เติมตัวเลขไปได้เลยนะครับ ว่าเป็น6ผลนะครับ แล้วก็แบ่งได้กี่ถุงครับเราก็นับเลยนะครับ1ถุง2ถุง3ถุง4ถุง5ถุงนะครับ5ถุง ประโยคสัญลักษณ์ของการหารก็คือนะครับ เรามีทั้งหมด30ผลนะครับ เป็นถุงละ6ผลนะครับ แล้วก็แบ่งได้นะครับ คำว่าแบ่งได้ก็คือเท่ากับมี30ผลนะครับหารด้วย6นะครับ เท่ากับ5ถุงนั่นเองนะครับ ถัดมานะครับในข้อที่2ส้ม15ผลนะครับ อันนี้มี3จานนะครับจานละกี่ผล จานละนะครับใส่จุดสีดำ1 2 3 4 5จานละ5ผลนะครับ จัดได้กี่จาน1จาน2จาน3จานนะครับ ดังนั้นประโยคสัญลักษณ์ก็คือ15ตัวเลข15ตัวเลข5ตัวเลข3นะครับโอเคเราก็จะได้15ก็คือ15ผล แบ่งเป็นจานละ5ผลนะครับ มันก็จัดได้เท่ากับ3จานนะครับ นี่คือประโยคสัญลักษณ์ถัดมานะครับในข้อที่3มังคุด14ผลนะครับมังคุด14ผลจัดใส่ตะกร้าตะกร้าละกี่ผลครับมังคุดนะครับคุณครูขออนุญาตใช้หมึกสีขาวนิดนึงนะครับเพื่อความแจ่มจรัส1 2 3 4 5 6 7นะครับ ทั้ง2ตะกร้าก็คือมี7ผลนะครับ ก็เขียน7ไปเลยนะครับตะกร้าละ7ผลจัดได้2ตะกร้านะครับประโยคสัญลักษณ์ของการหารก็คือ14นะครับหารด้วย7นะครับ เอา14ผลมาแบ่งทีละ7ผลก็จัดได้เท่ากับ2ตะกร้านั่นเองนะครับถัดมานะครับในข้อ4นะครับ โดนัท18ชิ้นนะครับนับรวมหมดเลยมี18ชิ้นกล่องละกี่ชิ้น1 2 3กล่องละ3ชิ้นนะครับแบ่งได้กี่กล่อง1กล่อง2กล่อง3กล่อง4กล่อง5กล่อง6กล่องนะครับแบ่งได้6กล่องประโยคสัญลักษณ์ก็คือ มี18ชิ้นแบ่งเป็นกล่องละ3ชิ้นนะครับมันก็จะเท่ากับ6กล่องพอดี พอดี <laughs> นะครับ โอเคนะครับอันนี้ขนมอะไรเนี่ยขนมสอดไส้นะครับ20ห่อนะครับ ใส่จานจานละกี่ห่อ1 2 3 4 5จานละ5ห่อนะครับมี จานละ5ห่อจานละ5ห่อนะครับจานละ5ห่อโอเคนะครับ ลบนิดนึงโอเคแล้วก็เราก็มาต่อจัดได้กี่จาน1จาน2จาน3จาน4จานนะครับ4จานเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์ของการหารก็คือ20หารด้วย5นะครับ แล้วเราก็จะเท่ากับ4จานพอดีพอดี <laughs> ขนมตาล24ชิ้นนะครับ จัดใส่กล่องกล่องละกี่ชิ้นเอ่ยนับสิครับ1 2 3 4 5 6 7 8 8ชิ้นนะครับ แล้วก็จัดได้กี่กล่อง1กล่อง2กล่อง3กล่องนะครับ ดังนั้นก็คือมี24ชิ้นแบ่งเป็นกล่องละ8ชิ้นนะครับ แล้วก็ มันก็จะได้3กล่องก็คือเท่ากับ3นั่นเองนะครับ